เป็นปัญหาที่พูดแล้วพูดอีก บางคนก็ยังไม่เข้าใจสักที บางคนก็ยังหา ช่องทางของตัวเองไม่ได้สักที ในกรณีนี้ที่ครูจะมาพูดก็คือลักษณะว่าบางคนชอบคิดว่าทำไมเรียนภาษามันยากจัง ทำไมมันเรียนอ่ะ มันจะเริ่มต้นตรงไหน ทำไมให้จะได้เข้าใจมากยิ่งขึ้น บางทีอ่านแล้วก็แล้ว ท่องแล้วก็แล้ว ไม่มีอะไรที่จะดีขึ้นเลย วันนี้นะคะ ครู Army จะมาบอกทำอย่างไรที่จะทำให้เราเรียนภาษาได้เข้าใจ อ่ะ ย้อนกลับไปตอนที่เราเกิด ทุกคนเกิดมาเนี่ย มีใครได้เรียนภาษาจากในท้องพ่อท้องแม่ไหม ไม่มี เราเกิดมาตั้งแต่ วันแรกจน3ขวบ วันแรกเนี่ยตั้งแต่ตื่นขึ้นมาอ้อแอะอ้อแอะเนี่ย แล้วก็ได้ยินเสียงแม่ก็พูดไป บางทีก็ไม่ได้พูดยังพูดไม่ได้เลย มีแต่ร้องไห้อย่างเดียว แต่ คนที่พูดกรอกหูทุกวันก็คือแม่หรือไม่ก็พ่อหรือพี่น้องอะไรที่อยู่ในบ้าน แล้วเขาก็พยายามคุยด้วยทักทายด้วยอะไรประมาณนี้ เด็กน้อยเบบีเนี่ยก็นอนอยู่แล้วก็ฟังเฉยๆ ไม่ได้รู้เรื่องเลย แต่ถามว่าเขาเข้าใจไหม เขาเริ่มจะมีปฏิกิริยาเข้าใจ ถ้าเขาร้องก็นั่นแหละคือเขาหิว แล้วบางทีเวลาอาการที่เด็กร้องหรือว่าอะไรอย่างเงี้ย ทำให้คุณพ่อคุณแม่รู้เลยว่าอ๋อลูกต้องการอะไร ลองมานับดูนะคะ วันแรกที่เกิดจนถึง3ขวบ มีใครอ่านออกแล้วก็เขียนได้บ้าง ไม่มีใช่ปะ แต่เราเข้าใจ เวลาคุณพ่อคุณแม่พูดด้วย เราเข้าใจ เราฟังก่อนใช่ไหม มันเริ่มจากการฟังก่อนใช่ไหม เรายังไม่รู้หรอกไอ้ความหมายที่พูดไปน่ะคืออะไร แต่เราฟังจากพ่อจากแม่ว่ามาหนูหิว ป้าป้ามาม่าคุณพ่อคุณแม่พี่น้องเรียกแมวเรียกอะไรเงี้ย เราเริ่มพูด เราเริ่ม ดูจากภาพประกอบว่าอ๋อไอ้สิ่งตรงเนี้ย มันพูดว่ายังไง ไอ้สิ่งตรงนี้มันพูดว่ายังไง อันนี้หน้าคนนี้คือแม่ หน้าคนนี้คือพ่อ หน้าคนนี้คือพี่ชาย ทุกสิ่งรอบตัว การเรียนที่ดีที่สุดให้เราคิดนะคะ ให้เราคิดให้เหมือนกับภาษาแรกที่เราเกิดมาจากท้องพ่อท้องแม่ ฟังก่อน ทำความเข้าใจมองนี้เอง นี่คือสิ่ง ที่จะเริ่มต้นให้เราได้เรียนภาษาอื่นและก็หลายๆภาษา ได้ง่ายขึ้น ให้อยากไปคำนึงถึงว่าอ๋อครูครับผมได้หนังสือมาผมจะท่องศัพท์ ครูไม่เคยแนะนำให้ใครเอาศัพท์ไปท่อง เพราะว่าถ้าคุณท่องศัพท์ วันแรกวันสองวันแรกคุณท่องศัพท์ แต่คุณไม่ได้เอาศัพท์นั้นไปใช้ มันก็ไม่เกิดขึ้น ทำไมเราไม่เอาการเรียนรู้ตั้งแต่ที่เราเกิดมาจากท้องพ่อท้องแม่ เอาวิธีนี้แหละมาเรียนภาษา มาใหม่ๆ ไปอยู่ในประเทศใดก็ตามที่มันต้องใช้ภาษาอื่นที่ไม่ใช่ภาษาไทย สิ่งแรกเลย เรายอมเป็นคนโง่ไปก่อนก็ได้ เรายอมไปเลย เราก็ยอมเรียนรู้ฟังเยอะๆ ฟังเสร็จปุ๊บถ้ามันติดจดไว้เขียนแล้วก็ถามเขา ตรงนี้แหละมันจะเป็นการเริ่มต้นที่ดีในการเรียนภาษา ครูบอกได้เลยว่า คนที่เก่งเรียนในโรงเรียนที่เก่งเขียนอ่านจะพูดไม่ค่อยได้ เพราะว่าเขาคิดเยอะ แต่คนที่ฟังเก่ง แล้วก็ประเมินภาพได้ว่าอ๋อมันต้องเป็นแบบนี้ ต้องเป็นแบบนี้ เข้าใจ คนกลุ่มประเภทนี้จะทำความเข้าใจกับการเรียนภาษาได้ง่ายขึ้น ครูเคยมีเพื่อนค่ะ รุ่นพี่ เรียนหนังสือโหอ่านออกทุกอย่างทำการบ้านส่งการบ้านอะไรเนี่ยอ่านออกอ่าน perfect แต่เวลาจะพูดไม่กล้าพูด เพราะเขามีความรู้สึกว่าเขาไม่มั่นใจ ครูก็เลยบอกว่าเฮ้ยในเมื่อคุณเขียนได้อ่านออกความหมายมันเป็นอย่างนี้ทำไมคุณถึงไม่เอาไอ้ตัวความหมายของคุณตรงนี้มาพูดออกเขาบอกเขาไม่มั่นใจ นี่แหละคือข้อเปรียบเทียบ การเรียนที่ดีฟังเยอะๆ ฝึกเยอะๆ ฟังเหมือนกับที่เราเกิดมาใหม่ๆ แล้วเราฟังพ่อฟังแม่เราได้ยินพูด ถามจริงว่าเราเข้าใจไหมกอไก่ขอไข่เรายังไม่รู้เลย เราไปเรียนตอนอายุกี่ขวบ เราไปเริ่มเขียนกอไก่ขอไข่เริ่มกี่ขวบ เขียนอ่านมาทีหลัง ฟังและตีความหมายมาก่อน นี่คือหลักการเรียนภาษาที่ดีถ้าใครอยากจะเรียนภาษาให้ได้ไว บอกได้เลยทำตามที่ครูบอกนะคะ ถ้าสาระแบบนี้มีประโยชน์ก็อย่าลืมนะคะ ใครที่ยังไม่ได้ตามก็กดติดตามไว้ซะ หรือไม่ก็กดแชร์แล้วก็กดเซฟไว้เพื่อที่จะได้ไม่พลาดคลิปดีๆ ที่มันจะเด้งขึ้นมา